ที่เรื่องของปลาหมอคางดำกันบ้างค่ะคุณผู้ชมสภาผู้แทนราษฎรก็ยังคงให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องของปลาหมอคางดำค่ะพิจารณากันต่อในชั้นอนุกรรมาธิการแล้วก็เตรียมเสนอเป็นญัตติด่วนด้วยติดตามจากคุณดาวีชัยคีรีรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ
ค่ะคุณภัทรนัยคุณวานิสาค่ะวันนี้ค่ะคุณกายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะคะได้นำเมนูปลาหมอคางดำทอดเตรียมมาเสิร์ฟให้กับสสได้ชิมกันค่ะแต่สุดท้ายถูกห้ามนะคะเลยลำลงมานะคะชิมโชว์ผ่านสื่อแล้วก็แจกจ่ายให้กับสื่อมวลชนได้ชิมกันค่ะ วันนี้ค่ะคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสพรรคก้าวไกลนะคะในฐานะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหารวมถึงผลกระทบจากการนำเข้าปลาหมอคางดำค่ะบอกว่าบริษัทเอกชนนะคะที่เชิญมาชี้แจงเป็นครั้งที่2ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมและส่งหนังสือลาแบบไม่ระบุเหตุผลพร้อมทั้งแนบเอกสารชี้แจงที่เป็นข้อมูลตรงกับกรมประมงที่กรรมาธิการนั้นได้รับทราบมาแล้วไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะมาให้ด้วยขณะที่ในส่วนของกรรมาธิการเองอนุเองนะคะก็ได้เตรียมที่จะเชิญกฤษฎีกามาให้ความเห็นเพื่อเอาผิดด้านกฎหมายและหน่วยงานต่างๆที่จะมาประเมินความเสียหายด้านสิ่งแวดล้อมสัปดาห์หน้าพร้อมย้ำแนะนำนะคะให้รัฐบาลนั้นฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการทำลายระบบนิเวศเรียกร้องรัฐบาลแสดงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาค่ะขณะที่ในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะในส่วนของพรรคก้าวไกลเองนะคะคุณณัฐชาบอกว่าก็เตรียมที่จะเสนอญัตติด่วนต่อสภาด้วยเสนอไปยังรัฐบาลถึงเรื่องการระบาดครั้งนี้ที่ถือเป็นการระบาดครั้งใหญ่ที่สุดของสัตว์น้ำทำลายอาชีพของเกษตรกรและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งมีมูลค่าความเสียหายที่ยังไม่สามารถประเมินมูลค่าได้และไม่สามารถที่จะรอให้คนที่มีจิตสำนึกเข้ามารับผิดชอบเรื่องนี้ได้จึงอยากให้นายกรัฐมนตรีนั้นพิจารณาหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยค่ะ
ประมงจำนวน 9 ท่านได้ขอเข้าไปสำรวจในแลบและก็เข้าไป เรียกว่าสอบถามข้อเท็จจริงเรื่องของการนำเข้าสุดท้ายเจ้าหน้าที่ของทางแลบบอกว่ายกเลิกโครงการไปแล้วเนื่องจากปลาตายทั้งหมดและทางเจ้าหน้าที่ก่อนกลับก็ขออนุญาตสุ่มตรวจในบ่อพักน้ำซึ่งสุ่มตรวจโดยการหว่านแหซึ่งหว่านแหไปในบ่อพักน้ำของแลบเอกชนเนี่ยเจอปลาหมอคางดำ10 ตัว ตัวไซส์ขนาด14เซนติเมตร นะซึ่ง7เซนติเมตรขออภัย ซึ่งมันเป็นขนาดใหญ่นะขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านเนี่ยประเมินว่าถ้าตัวขนาด7เซนติเมตรเนี่ย มันก็น่าจะอยู่ประมาณสักราวๆอายุเกือบๆ1ปีหรือ1ปีกว่า นี่ก็คือข้อสงสัยว่า เรามีบริษัทหนึ่งที่ต้องการวิจัยงานชิ้นนี้ ต้องการวัตถุก็คือมาวิจัยก็คือปลาชนิดนี้ แต่อยู่ดีๆปลาตายทั้งหมดและยกเลิกโครงการผ่านไปแป๊บเดียวมีปลาที่ต้องการวิจัยอยู่ในพื้นที่คิดว่า จะทำอะไรกับปลาชนิดนี้และตั้งแต่ปี 60 ที่พบรายงานยังไม่มีความคืบหน้าในการดำเนินคดีใดๆผมคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้ หน่วยงานของรัฐควรจริงจังและดำเนินการให้ถึงที่สุดเราจะปล่อยผ่านการพบเจอปลาครั้งนี้ในปี 2567 ไปต่อไม่ได้แล้ว
และเมื่อสักครู่นี้นะคะนายณัฐชาพร้อมด้วยกับสสพรรคก้าวไกลหลายคนค่ะได้เข็นรถที่มีปลาหมอคางดำจากเกษตรกรบางขุนเทียนจำนวน 20 กิโลกรัมนะคะปรุงเป็นเมนูปลาทอดข้าวปลาแกะค่ะพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อที่จะนำมาให้เพื่อนสสนั้นได้ลองชิมแต่กลับถูกนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ห้ามไม่ให้นำเข้าไปในห้องอาหารของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็เลยนำลงมาแถลงข่าวและก็ชิมให้สื่อมวลชนได้ชมกันค่ะพร้อมกับสสพรรคก้าวไกลคนอื่นๆด้วยนะคะก่อนที่จะมอบให้กับสื่อมวลชนค่ะได้มาร่วมชิมแล้วก็ร่วมรับประทานนะคะและบอกว่าจะไม่ยอมเด็ดขาดว่าหากวันนี้ญัตติที่พรรคก้าวไกลเตรียมจะยื่นนั้นจะไม่สามารถดำเนินการได้ค่ะขณะที่วันนี้เองค่ะพรรคก้าวไกลเองก็ยังได้มีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อประธานรัฐสภาผ่านเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะในชื่อชุดลบล้างผลพวงรัฐประหารรวม3ฉบับด้วยกันร่างที่1ก็คือยกเลิกมาตรา279ประกาศและคำสั่งทุกคสช.ทุกฉบับนะคะร่างที่2ก็คือการเพิ่มหมวด 16/1 ในรัฐธรรมนูญเรื่องของการป้องกันและต่อต้านการรัฐประหารและร่างที่3ก็คือร่างของการยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีค่ะโดยนายพริศวัชรศิลป์นะคะสสและโฆษกพรรคก้าวไกล บอกว่าวันนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราในประเด็นที่สำคัญและเร่งด่วนคู่ขนานกับการผลักดันรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เกิดขึ้นโดยเร็วและก็ถือเป็นภารกิจแรกของสวชุดใหม่ที่จะเข้าไปดำเนินการด้วยค่ะ วันนี้คงต้องจับตาดูนะคะว่าในช่วงบ่ายวันนี้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั้นสสพรรคก้าวไกลจะเสนอญัตติในเรื่องเกี่ยวกับปลาหมอคางดำได้หรือไม่ค่ะคุณภัทรนัยคุณวานิสาคะ